สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตจับโป๊ะละครผมกับผีในห้องช่องสามทำไมผีหน้าตาคุ้นๆนะ จู่ๆก็กลายเป็นภาพสุดไวรัลที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงและสนั่นโลกออนไลน์กันไม่หยุดสำหรับละครเรื่องผมกับผีในห้องที่ออกอากาศทางช่องสามซึ่งตอนล่าสุดที่ถูกพูดถึงกันนั้นก็คือฉากดรีมแสดงโดยสุมิตาดวงแก้วหรือฝ้ายอดีตสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กำลังนั่งวาดภาพอยู่ในห้องคนเดียวซึ่งพบว่าภาพส่วนใหญ่ล้วนแต่เกี่ยวกับผีแต่ที่เป็นประเด็นคือภาพที่เธอกำลังวาดอยู่นั้นมองไปมองมาว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาดูคุ้นๆชาวเน็ตหลายคนต่างก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันอาทิกูว่าใช่ยังไงก็ใช่ทุกคนต้องคิดเหมือนกูแน่ๆอีกท่านบอกว่าไอ้ผีตัวนี้หลอกหลอนจัดอีกท่านบอกว่าฉันว่าฉันคุ้นหน้าผีมากเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะตามหลอนมาหลายปีไม่ไปสักทีอีกท่านบอกว่ากูว่าใช่ละใช่แน่ๆอีกท่านบอกว่าตามหลอกหลอนแม้กระทั่งในละครอีกท่านบอกว่าหน้าคุ้นๆนะอีกท่านบอกว่าคุ้นๆเนอะฮ่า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 เป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ